สุภาพบุรุษโต๊ะจริง มั้งคะ
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นานแต่ก็ไม่
เฮ้ยพวกแกนี่แฟนฉันเอง
ออเดิร์ฟมาแล้วค่ะ เป็ดปักกิ่งมาแล้วค่ะ
จากคลิปที่ได้เปิดให้ชมเมื่อสักครู่นี้ จะเห็นได้ว่าล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำซึ่งเป็นสิ่งที่เสียมารยาทอย่างยิ่งบนโต๊ะอาหาร ฉะนั้นขอให้ทุกคนจำไว้ว่า เวลาที่คุณไปร่วมโต๊ะอาหารกับผู้อื่น ไม่ว่าท่านจะรู้จักหรือไม่ก็ตาม ท่านควรให้เกียรติกับแขกร่วมโต๊ะอาหารอย่างเท่าเทียมกัน และไม่ควรแสดงกิริยาที่เสียมารยาทเช่นนี้ ด้วยความปรารถนาดีจาก กิกินะฟิล์ม
บุญจิ้นชอบกินไข่เต่าส่วนจันเจ้าชอบกินโอเล เซเลอร์มูนกาเลตกส้มตาย
Wow. Okay. Yeah.